ดูน้องน้อย เอาเท้าถีบหัวพี่ชายอยู่นะคะทุกคน เด็กน้อยกำลังนอนกำลังละเมอค่ะทุกคน ถีบพี่ชายใหญ่เลย โอ้ย วันนี้มาแอบนอนในห้องน้ำทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะครับ โอ้ มัมมี่ขอโทษครับ มัมมี่ปลุกอีกแล้ว ว่าจะแอบถ่ายทีไร มัมมี่ปลุกพวกหนูทุกทีเลย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Ubon Family นะคะทุกคน ถ่ายคลิปทีไร ปลุกเด็กน้อยทั้งสองคนทุกทีเลยค่ะ โอ้ย มัมมี่ไม่อยากรบกวนเลย แต่อยากให้ทุกคนเห็นโมเมนต์น่ารักนะคะ ดู ดูน้องน้อยเอาเท้าถีบหัวพี่ชายอยู่นะคะทุกคน เด็กน้อยกำลังนอนกำลังละเมอค่ะทุกคน ถีบพี่ชายใหญ่เลย มัมมี่ขอโทษนะคะลูก มัมมี่อยากให้ทุกคนมาเห็นความน่ารักของพวกหนูนะคะ ก็เลยอดถ่ายใจไม่ไหว <laughs> โอ้ย ก็เลยอดถ่ายไม่ไหวนะคะทุกคน เดี๋ยวเป็นคลิปสั้นๆแล้วกัน มัมมี่ไม่อยากจะกวนมาก เห็นไหม อุตส่าห์นอนตอนกลางวันกัน น้องลักกี้ น้องมิกกี้ลุกแล้วค่ะทุกคน ลุกเดินละตื่นแล้ว มัมมี่ขอโทษนะคะลูก มัมมี่ขอโทษมากๆเลย ตื่นมาใหม่ๆ ขี้ตงขี้ตาก็ยังไม่ได้แคะเลย มัมมี่ขอโทษลูก ชอบมากใช่ไหมแอบมานอนในห้องน้ำเนี่ย เบื่อตรงชั้นวางรองเท้ามัมมี่แล้วใช่ไหมคะ เบื่อหลังตู้เย็น หลังตู้แช่แล้วใช่ไหมคะลักกี้ เบื่อแล้วใช่ไหม ในห้องน้ำเนี่ย โอ้ มัมมี่ขอโทษครับ แต่งตัวใหญ่เลย มัมมี่ขอโทษจริงๆนะครับลูก นอนต่อเลยครับ นอนต่อเลย น้องมิกกี้นอนต่อนะครับ มัมมี่จะไม่กวนพวกหนูแล้ว มัมมี่จะไม่กวนพวกหนูแล้ว นอนต่อนะครับลูก นอนต่อนะครับลูก ลักกี้ ผมขอตัวก่อนนะครับ ขอตัวนอนก่อนนะครับทุกคน มัมมี่ไม่กวนแล้ว ใครรักใครเอ็นดูพวกหนูก็ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกหนูด้วยครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับ มัมมี่พูดไม่ค่อยดังนะคะ เพราะว่าไม่อยากรบกวนน้อง ตอนนี้น้องก็ตื่นแล้วนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน เดี๋ยวความน่ารักของเด็กน้อยกับพี่ชายมาฝากอีกเนาะ ว่าคลิปหน้าจะมีอะไร มัมมี่จะแอบถ่ายอะไร หรือพวกเขาทำอะไรนะครับ ดูพุงของพี่ชายนะครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ น้องมิกกี้